เริ่มแล้ว
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับให้กับ ตัว Honda msx นะครับอ่า Gen Gen ที่หนึ่งนะฮะรุ่นรุ่นรุ่นแรกนะครับ อ่าวันนี้ อ่าผมจะใช้น้ำมันเครื่องของตัวนี้ครับ นี่ของ เอ่อบางจากนะครับ บางจาก Super One นะครับ บางจาก furio supper one นะครับ เป็นน้ำมันเครื่อง อ่าแบบ fully synthetic นะครับ สังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เลือกใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่า ราคาไม่แพงนะครับ ราคาร้อยกว่าบาท ราคาร้อยกว่าบาทก็สามารถที่จะ ใช้ได้แล้วนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ ก็ประสิทธิภาพนะครับเป็น เอ พี ไอ เอส เอ็น นะครับอ่านี่ครับ เอ พี ไอ เอส เอ็น นะครับ จาโซ เอ พี เอ ทู นะครับอ่า ก็ได้รับมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าเทียบประสิทธิภาพกับราคานะครับ ผมก็เลือกใช้ตัวนี้นะครับ กับรถคู่ใจผมนะครับถ้าอยากได้สินค้าตัวนี้นะครับ กดลิงก์ด้านกดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคครับ ตัวนี้นะครับใช้ดีครับ บอกต่อครับผม ผมจะ ใส่ลงไปเลยนะครับ ตัวนี้ โอเค เอวพอแล้วเอว